โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนมิถุนายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะขจัดข้อบกพร่องของลูก จงเก็บชาร์จคุณธรรมที่ลูกขาด บริจาคคุณธรรมแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรม คำถามของเมอรีในวันนี้สีหมัดอันใดที่ลูกๆนั้นได้รับอันดับแรกเพื่อที่จะกลับมามีคุณธรรม คำตอบลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันที่หนึ่งอย่าได้มองดูที่ร่างกายของใครพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณและก็ฟังพ่อผู้เดียวและมองดูที่พ่อผู้เดียวอย่าได้ฟังคำบงการของมนุษย์ จุดที่สองอย่าได้มี การกระทำเช่นนั้นที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสำนึกล่างที่ลูกนั้นจะประณามชื่อของพ่อและสกุลบรามินได้ ผู้ที่มีการกระทำที่ผิดๆไม่สามารถมาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมได้พวกเขาจะถูกรู้จักว่าเป็นคนผู้ที่ประณามชื่อของครอบครัว สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกบาปนั้นแน่นอนจะถูกทำขึ้นมาเมื่อลูกอยู่ในสำนึกล่าง ผู้ที่อยู่ในสำนึกล่างไม่สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาได้เพราะฉะนั้นให้เพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ การกระทำไม่ควรที่จะถูกแสดงซึ่งจะประณามชื่อของพ่อ จุดที่สองจงบอกพ่ออย่างซื่อสัตย์เกี่ยวกับความเจ็บป่วยภายในของลูกอย่าได้ซ่อนข้อบกพร่องของลูกไว้ ตรวจสอบว่าข้อบกพร่องอะไรที่ลูกมีทำตัวลูกเองให้มีคุณธรรมด้วยการศึกษานี้ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนโดยการคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากความอยากปรารถนาที่จำกัดสูงสักในขณะที่กำลังรับใช้ พ่อบรามาได้ให้การพิสูจน์ของการคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของกรรมต่างๆและอยู่อย่างละวาง นอกจากการทำงานรับใช้และมีความรักแล้วไม่มีบ่วงพันธะอื่นใด ความอยากที่จำกัดสูงสักในงานรับใช้ของลูกก็ยังผูกลูกไว้ในบ่วงพันธะของบัญชีกรรม ผู้รับใช้ที่แท้จริงนั้นจะคงอยู่อย่างเป็นอิสระ แม้นกับบัญชีกรรมเหล่านี้ ดังเช่นที่บ่วงพันธะร่างกายของลูกเป็นบ่วงพันธะที่อยู่ในความสัมพันธ์กับร่างของลูก ในทำนองเดียวกันท่าทีที่เห็นแก่ตัวในงานรับใช้ของลูกก็ยังเป็นบ่วงพันธะ ให้คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะนี้ จากบัญชีกรรมอันสูงศักดิ์และจงมาเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน คติพจน์ในวันนี้ อย่าได้ เก็บสัญญาของลูกไว้ในแฟ้มเท่านั้น แต่จงเปิดเผยมันด้วยการมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ อัจฉะ โอมชานติ